สวัสดีครับ กระผม ซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์ พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube Account ซินแสหมิงที่น่ารักทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวอันเป็นเรื่องสำคัญ เกี่ยวกับทุกท่านใน 12 ราศีตรงนี้ มันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพครับ ผมจะมาบอกถึงสุขภาพที่แต่ละราศีที่จะต้องระมัดระวัง มันเหมือนกับเป็นโรคภัยไข้เจ็บประจำราศีนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดท่าน มีความบกพร่องเกี่ยวกับสุขภาพในบริเวณที่ผมได้บอกไว้ก็ขอให้ท่านได้ดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ สิ่งที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนั้น จะหมายถึงการปวดศีรษะและโรคไมเกรน เป็นโรคที่ชาวราศีเมษต้องระมัดระวังนะครับ เพราะตามการเดินทางของดวงดาวจะมีอิทธิพลปกคลุมร่างกายบริเวณส่วนศีรษะทั้งหมด ยิ่งประกอบกับความที่เป็นคนชอบคิดมากเครียดจัดทำอะไรต้องให้มัน perfect ไม่ยอมทานอาหารให้เป็นเวล่ำเวลา อาการปวดท้องปวดหัวก็จะตามมานะครับ ตามมาเยี่ยมเยียนท่านอยู่เป็นประจำเสมอเสมอ โรคหวัดและไซนัสอักเสบก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่เป็นปัญหาสุขภาพของชาวราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษ จึงต้องควรดื่มน้ำ ประจำดื่มน้ำบ่อยๆพยายามดื่มน้ำบ่อยๆนะครับจะเป็นพวกน้ำหัวบิดแครอทและชาสมุนไพรพวกชาสมุนไพรคาโมไมล์ต่างๆ เป็นประจำจะทำให้ท่านมีสุขภาพดี แบบเบ็ดเสร็จอันนี้เป็นเคล็ดลับเฉพาะไม่มีที่ไหนบอกกันนะครับมันเป็น เรื่องของการรับประทานให้ถูกกับหลักของราศีเกิดของท่านฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษท่านได้ฟังตรงนี้แล้วก็ขอให้ท่าน ได้หยิบยกเอาไปใช้สิ่งนี้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับต่อให้ท่านมีเงินมากมายแค่ไหนถ้าสุขภาพท่านไม่ดี มันก็เท่านั้นครับ นะครับจึงเป็นคำพูดสโลแกนประจำตัวของผมเลยก็ว่าได้ที่ว่า แข่งกันมาทั้งชีวิตสุดท้ายก็มาแพ้กับคนที่สุขภาพดีนะครับกับผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาท่านไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปวันนี้สวัสดีครับ